พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ สามสิบสาม โครงร่าง นิมิตประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงที่มีต่อความล้ำค่าสูงสุดของพระคริสต์เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง วันพุธ เลขโรมันสอง เปโตรมองเห็นว่าตัวของพระคริสต์เองก็คือความล้ำค่าต่อเหล่าผู้เชื่อของพระองค์ อาราบิกหนึ่ง เปโตรหลงไหลในวงเล็บถูกดึงดูดและยึดฉวย องค์พระผู้เป็นเจ้าจนถึงขั้นที่ว่าแม้เขาจะถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าติเตียนและพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวช เขาก็ยังคงติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นผู้เลี้ยงของเขาจนกระทั่งพีชีพ วงเล็บหนึ่ง เปโตรตระหนักว่าในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปลี่ยนรูปลักษณะนั้น ตัวเขา ยาโกโบและโยฮันได้ถูกนำเข้าสู่เหตุการณ์นั้นในระดับที่สูงสุด โดยการถูกรับเข้าสู่การเป็นผู้ชมพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ วงเล็บสอง ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ พระคริสต์ทรงเป็นผู้ทรงพระบรมเดชานุภาพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งสารพัด ในฐานะที่ทรงเป็นผู้พิพากษาของเรา ผู้ตั้งกฎบัญญัติของเรา และกษัตริย์ของเราในการปกครองของพระเจ้า เพื่อแจกจ่ายตัวของพระองค์เข้าสู่ตัวเรา มาเป็นการรับสุขของเรา เพื่อให้เราได้รับความรอดที่ครบสมบูรณ์ อาราบิกสอง ศิลาอันล้ำค่า ซึ่งมีไว้สำหรับการก่อสร้างของพระเจ้า ก็คือตัวของพระคริสต์เอง อาราบิกสาม พระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ได้ไถ่เราให้หลุดพ้นจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระของเรา อาราบิกสี่ คำสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คือพระเยซูคริสต์ได้ประทานให้แก่เรา วงเล็บหนึ่ง เราก็ได้ดื่มพระองค์เป็นจอกแห่งความรอด โดยการร้องเรียกพระนามอันล้ำค่าขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการรับสุขพระองค์เป็นความเที่ยงแท้แห่งคำสัญญาทั้งปวง ที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ไพศาลของพระเจ้า โดยมีการก่อสร้างของพระเจ้าเป็นเป้าหมาย วงเล็บสอง คำสัญญาอันล้ำค่าเหล่านี้ล้วนแปลสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำของพระเจ้า โดยการนำเอาคำสัญญาเหล่านี้ไปอ่านอธิษฐาน เราก็ได้มีส่วนและรับสุขพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเราจะได้เติบโตและพัฒนาขึ้นในชีวิต จนบรรลุถึงความสุขงอมแห่งชีวิต เพื่อจะได้รับสุขการได้เข้าสู่อาณาจักรที่นิรันดร์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเราอย่างอุดมสมบูรณ์ อาราบิกห้า พระเจ้าทรงจัดแบ่งความเชื่อที่มีความล้ำค่าเท่าเทียมกันกับผู้เชื่อทุกคน อาราบิกหก การทดสอบอันล้ำค่าที่มีต่อความเชื่อของเรานั้น กระทำโดยการทดลองต่างๆที่มาถึงเราผ่านการทนทุกข์ สัปดาห์ที่สามสิบสามวันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มาระโกบทที่สิบหกข้อเจ็ด แต่จงไปบอกเหล่าสาวกของพระองค์และเปโตรว่า พระองค์เสด็จนำหน้าท่านไปยังมณฑลคาลิลาย ท่านทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่น เหมือนพระองค์ได้ตรัสไว้แก่พวกท่านแล้ว สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบหก เพราะว่าเมื่อเราได้บอกถึงฤทธิเดชและการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราแก่ท่านทั้งหลายนั้น เราก็ไม่ได้คล้อยตามนิยายที่เขาแต่งขึ้นอย่างชาญฉลาด แต่เราได้กลายเป็นพยานบุคคลที่ประจักษ์แก่ตาถึงพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ เปโตรหลงไหลองค์พระผู้เป็นเจ้าจนถึงขั้นที่ว่า แม้เขาจะถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าติเตียนอยู่บ่อยครั้ง เขาก็ยังคงตั้งใจแน่วแน่ที่จะติดตามพระองค์ เปโตรเป็นคนหน้าหนา เขาเคยถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าติเตียนหลายครั้ง แต่เขาก็ยังคงติดตามพระองค์ ในคืนที่พระองค์ทรงถูกทรยศ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เปโตรเอ๋ย เราจะบอกท่าน วันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึงสามครั้ง เปโตรไม่เพียงไม่เชื่อถ้อยคำนั้น แต่เขายังพูดอีกว่า ถึงแม้ข้าพเจ้าจะต้องร่วมตายกับพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลย ต่อมาขณะที่เปโตรนั่งอยู่กลางลานบ้านของมหาปุโรหิต มีสาวใช้เล็กๆคนหนึ่งเข้ามาถามเขา เนื่องด้วยการซักถามของเธอ เปโตรก็ได้ปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลานั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหันมาดูเปโตร แล้วเปโตรก็ระลึกขึ้นได้ถึงคำที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสแก่เขา เขาจึงออกไปข้างนอกร้องไห้อย่างขมขื่น หลังจากที่เปโตรปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ควรจะลืมเขาไปเสีย แต่พระองค์ก็ไม่ทรงลืมเขา ในเช้าวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้น ทูตสวรรค์บอกกับพวกผู้หญิงว่า จงไปบอกเหล่าสาวกของพระองค์และเปโตร อีกทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับมาเรียชาวมัคดาลาด้วยตัวพระองค์เองว่า จงไปหาพี่น้องของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกสาวกของพระองค์ว่าพี่น้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงเอ่ยชื่อของเปโตร พระองค์ทรงยึดฉวยเปโตรไว้ด้วยวิถีทางเช่นนี้เอง เลือกอ่านข่าวสาร เปโตรตระหนักว่าในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปลี่ยนรูปลักษณะนั้น ตัวเขายาโกโบและโยฮันได้ถูกนำเข้าสู่เหตุการณ์นั้นในระดับที่สูงสุด โดยการถูกรับเข้าสู่การเป็นผู้รับชมพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ เปโตรเห็นว่าการเปลี่ยนรูปลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือภาพเล็งถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ อย่างเดียวกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ในลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบหก การเปลี่ยนรูปลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสง่าราศีนั้นเป็นข้อเท็จจริง และเปโตรก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น การเสด็จกลับมาในสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นข้อเท็จจริง ซึ่งเที่ยงแท้เหมือนกับการเปลี่ยนรูปลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเปโตรก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย พันธสัญญาใหม่ทุกแห่งล้วนแต่เป็นคำสัญญาว่า พระเจ้าตรีเอกภาพจะทรงทำทุกสิ่ง เพื่อให้เรารับสุขตัวของพระองค์เองในฐานะที่เป็นพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ คำสัญญาอันล้ำค่าเหล่านี้ล้วนแปลสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระคำอันศักดิ์สิทธิ์ โดยการนำเอาคำสัญญาเหล่านี้ไปอ่านอธิษฐาน เราก็ได้มีส่วนและรับสุขพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเราจะพัฒนาขึ้นในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดกล่าวว่า เช่นนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์และเต็มเปี่ยม เพื่อจะได้เข้าสู่อาณาจักรนิรันดร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คือพระเยซูคริสต์ อาณาจักรนิรันดร์ในข้อนี้ ชี้ถึงอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งได้ประทานให้องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คือพระเยซูคริสต์ และจะปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมา อาณาจักรนี้จะเป็นบำเหน็จให้แก่ผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อของพระองค์ ที่แสวงหาการเติบโตในชีวิตจนสุกงอม และพัฒนาคุณธรรมต่างๆแห่งพระนิสัยของพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้มีส่วนในฐานะกษัตริย์ของพระองค์ อยู่ในสง่าราศีของพระเจ้า ในอาณาจักรพันปี การเข้าสู่อาณาจักรที่นิรันดร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ มีความเกี่ยวข้องกับการเข้าสู่สง่าราศีที่นิรันดร์ของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกเราเข้าสู่สง่าราศีนี้ในพระคริสต์ การพัฒนาแห่งอาณาจักรที่อยู่ภายในเรานั้น แท้จริงแล้วก็คือทางเข้าที่นำเราเข้าสู่อาณาจักร ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสี่ เปโตรพูดถึงฤทธิเดชอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ประทานสิ่งสารพัดที่เกี่ยวกับชีวิตและธรรมแก่เรา และพูดถึงการรับส่วนในพระนิสัยของพระเจ้า จากนั้นในข้อห้าถึงข้อสิบเอ็ด เรามีการพัฒนาโดยผ่านการเติบโตในชีวิต จนได้เข้าสู่อาณาจักรนิรันดร์อย่างอุดมสมบูรณ์